บ้านหลังนี้ตกแต่งเอาใจคนชอบ BLACKPINK สาวก KPOP อย่างเราฟินเลย
BLACKPINK in your area.
เราอยู่ที่โครงการอณาสิริ ศรีนครินทร์ แพรกษาครับโครงการใหม่จากแสนสิริ
โครง เป็นบ้านแฝดและเป็นทาวน์โฮมการใหม่นะครับ สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนครับ
แบบบ้านที่เราจะพาทุกคนไปดูวันนี้เป็นบ้านแฝดสองชั้นนะครับ ชื่อว่า Cyprus มี สาม ห้องนอน มี หนึ่ง ครัวไทย หนึ่ง ห้องซักรีด สี่ ห้องน้ำและ สอง ที่จอดรถครับ โซนแรกเป็นโซน living นะครับ โครงการตกแต่งออกมาได้สวยงามมากครับ เน้นสีสันจัดจ้านนะครับ โซนตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ว่างโครงการทำเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ และข้างๆกันจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านนะครับที่กว้างมากเราสามารถวางโซฟาเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าห้องทำงานก็ได้ครับ ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับตรงบันไดและด้านในเป็นห้องครัวแบบนี้เลยครับ ด้านหลังโครงการต่อเติมนะครับ เป็นส่วนของโซนซักรีดนะครับกลับขึ้นไปชั้น สอง กันเลยครับไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ สาม ห้องนอนนี้เลยครับ ทุกห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเกริ่นมาตั้งแต่แรกนะครับว่าบ้านหลังนี้ตกแต่งสไตล์ BLACKPINK สำหรับคนที่ชอบ KPOP นะครับก็จะมีความกลิ่นอายของสีชมพูและสีดำเล็กๆนะครับตามสไตล์ BLACKPINK ทุกห้องวันนี้มีห้องน้ำหมดเลยนะครับส่วนห้องนี้เป็นห้องที่เราชอบมากนะครับเป็นเหมือนพื้นที่พักผ่อนเราจะใส่เตียง สามสิบห้า ฟุตในห้องนี้ก็ได้นะครับห้องนี้โครงการทำแบบเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนชอบ BLACKPINK ก็จะเก็บคอลเลคชันต่างๆ BLACKPINK เอาไว้ห้องนี้บลิงของเราก็ฟินห้องนี้มากเลยนะครับขออนุญาตถ่ายรูปสักแป๊บหรือเราจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องนอนลูกๆก็ได้นะครับแล้วแต่คนอยู่อาศัยเลยตามมาห้อง
เอ้ย
master bedroom ของที่นี่กันครับ ช่องแสงโปร่งโล่งเยอะกว้างใหญ่มาก ห้องนี้ก็ยังคงเป็นห้องเน้นสีสันนะครับก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันพื้นที่กว้างมากนะครับวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้สบายเลยครับแล้วก็มี walk in ก็ใส่อยู่ตรงนี้ด้วย
และมีห้องน้ำอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะครับ
โครงการที่นี่มีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า ยูนิตนะครับ เฟสแรกขายไปหมดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังเปิดเฟสต่อมาอย่าลืมเข้าไปจองกันนะครับ สวัสดีครับ